ไม่สูงจังใครก่อนหน้านี้อ่ะ ไม่สูง
5 4 3 2ไหม
อ่าพี่มุกมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะ มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มายินดีกับเพื่อนค่ะใช่ก็มากับแก๊งๆเลยก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ไม้มาหรือยังพี่ไม้ยัง
เออ
มายัง
มาแล้วนะ
อ๋อยังมาไม่เจอแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวแก๊งๆกำลังมานี่ยังไม่เจอเพื่อนเลยมาถึงปุ๊บมาตรงนี้
อ๋อ
มาถึงคนแรกเลยใช่ไหม
ก่อนเลย ใช่ค่ะ
เราได้ไปลอง test กลิ่นน้ำหอมอะไรหรือยัง
จริงๆยังเลยแต่ว่าเนี่ยวันเนี้ยก็คือคิดว่าจะมาแบบดู test ค่ะแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนเราคือแบบ taste ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้งก็ให้เพื่อนๆแนะนำนี่แหละ
ที่จริงเรามีกลิ่นอะไรน้ำหอมที่เป็นแบบว่าชอบอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ชอบเป็นแนวแบบ หวานๆแต่ว่าเป็นเค้กแบบนี้ก็ดี
เออ
คือมันก็จะได้แบบไม่หวานเกินไปเลี่ยนจนเกินไป
ฟังนะ
เออประมาณนี้ก็กำลังดี
อ่ะให้ฝากหน่อยสำหรับเทปของเพื่อนเนาะเรามาตามโม
ค่ะก็ฝาก LA LOMA ด้วยนะคะแบรนด์ของเพื่อนเรานะคะยังไงก็อุดหนุนกันหน่อยคืองานวันนี้แบบยิ่งใหญ่มากรู้สึกแบบภาคภูมิใจในตัวเพื่อนมากเพราะว่าคือตอนแรกอะก็คิดว่าแบบเป็นเปิดตัวแบบ shelf เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือแบบอลังการมากค่ะก็ปังๆเลยๆค่ะ
เออจ้าเหมือนแบบสวยสดใสออร่ามากเลยช่วงนี้ยังไงบ้างเอ่ยโม
ไม่
อ่า
ไม่มีอะไรแต่งหน้าค่ะช่างหน้าทำผมเก่ง
เออ
สไตลิสต์ดี
ไม่ได้เป็นเพราะแบบหัวใจกระชุ่มกระชวยหรือเรามีแบบคนคุยหรืออะไรอย่างนี้
ไม่มี
ด้วยหรือเปล่า
ไม่มี
คือยังไม่คำตอบเลย
ยังอยู่เหมือนเดิมสมาคมคนโสดค่ะ
คนโสด
ตอนนี้แบบว่าเพื่อนโสดทุกคนเลย
แก๊งใหญ่ขึ้นเลย
เออแก๊งใหญ่ขึ้นเลยเนาะ
แก๊งแบบว่ารื่นเริงเป็นสมาคมยิ่งใหญ่
เออ
จะคองโสดแบบนี้แบบทั้งแก๊งเลยไหมเออนัดกันแบบ
มีงานไหม
มันไม่ได้อยากอะ <laughs> มันไม่ได้นัดด้วยค่ะแล้วก็มันก็เป็นแล้วแต่ จะพูดว่าแล้วแต่โอกาสก็ไม่ใช่มันก็เป็นแล้ว
มัน จะเป็นจังหวะที่โสดด้วย
มันเป็นจังหวะใช่ค่ะเป็นจังหวะที่แบบทุกคนแบบ เออมาโสดพร้อมกับเรา
มันมีคนเข้ามาบ้างไหมคะ
มันก็มีคนมาจีบแหละค่ะแต่ว่ามันก็เราอายุเยอะแล้วก็เราต้องคิดเยอะ
สูงไหมสูงไหมสเปคเราสูงไหม
เป็นสูงไหมหรอ มันไม่ได้สูงในแง่ของว่าแบบว่าต้อง เอ้ยต้องรวยต้องหล่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันเป็นสูงในแง่ของว่าเข้าใจเราให้ได้มากๆเลย
เรียกว่าตอนนี้ที่สอง
ก่อนหน้าที่ จะมีทริปสาวโสดมีไหม
ที่สาว ที่สาวโสดจะมีเรื่อยๆเลยค่ะ <laughs> หลังจากนี้ก็คงจะได้เจอแบบเพื่อนๆเยอะขึ้น
เพราะเราโสดอ่ะแล้วเวลาเข้ากลุ่มแล้วจับกลุ่มนั่งเมาส์กันอ่ะมาแบบรีวิวความโสดความดียังไงของแต่ละกลุ่มเนี้ยมันสบาย
คือ
เป็นยังไงในมุม
อ๋อค่ะก็จริงๆ จริงๆตอนอย่างตอนก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่ค่อยเจอกันเพราะว่าต่างคนนั้นมีแฟนคนนี้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่นะวันเนี้ยอาจจะไม่ได้มาคุยรีวิวเรื่องความโสดกันเท่าไหร่แต่ว่า
แฟน
ก็เหมือน มันสนิทมากอยู่แล้วแหละแต่ก็เหมือนสนิทมากขึ้นด้วยการเจอกันมากขึ้นอย่างเงี้ย
ตอนนี้เจอใครบ่อยสุด ที่แบบมาเจอ
ตอน คุยกันบ่อยสุดก็จะเป็นพิกเลตแหละเพราะพิกเลตกับแอปเปิล
เออ ใคร เจ็ด
แล้วล่าสุดที่เห็นข่าวที่เด็กที่เขาออกมา
ออกมาพูดอะไร
เมื่อวานมุกเพิ่งทักไปบอกเหมือนกันว่าเมื่อวานมุกนั่งร้องไห้เลยอะแบบเห็นวิดีโอแล้วก็เห็น บทความที่แบบพิกเลตออกมาให้สัมภาษณ์พี่ไปดูนิดนึง
เรามีให้กำลังใจพิกเลตยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆให้กำลังใจมาตลอดอยู่แล้วแหละแล้วก็พิกเลตก็ คือเขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็อ่อนโยนอ่ะเขาก็เลยแบบ sensitive อะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็แบบต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็แบบคอยอยู่ข้างๆเขา
ตอนนี้สภาพจิตใจเขาเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยังคะ
เออ เขาก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องพวกนี้เขาก็แบบ ก็ต้องใช้เวลา
ด้วยการที่เขาคบกับเพื่อนเรามาค่อนข้างนาน มัน เราต้องให้กำลังใจแบบเข้าไปดูแลใกล้ชิดขนาดไหน
อยู่
แต่อาจจะเคว้งหน่อย
ไม่ ไม่หรอกจริงๆจริงๆเขาก็ยังคุยกันอยู่นะแบบหมายถึงว่าหมายถึงพูดคุยเป็นแบบ คนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไงก็เป็นคนที่สนิทกันมานาน
ก่อนที่เขาจะจบความสัมพันธ์เขามีมาปรึกษาเราก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริงๆแบบเป็นเรื่องเขาสองคน
อ่า
เพียงแต่ว่าพอแบบเขาตัดสินใจยังไงเขาก็มาบอกเราก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราสนิทกันทั้งคู่
วินาทีเขามาบอกเราอย่างเงี้ยเราช็อกไหมแบบเฮ้ยแบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
เอยก็แบบมันก็มีแหละค่ะว่าแบบรู้สึกแบบแบบน่าจะอยู่ด้วยกันต่อเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เป็นคนนอกอะพี่ก็ต้องให้เขาตัดสินใจ
เรียกว่าก็คอย ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจใช่ตอนนี้ก็แบบ งานเข้าได้นะคะทุกคนเลยสวยทุกคนเลยเพื่อนๆค่ะ
โสดสวย
เพื่อนๆสวยทุกคนเลยนี่พิกเลตแอปเปิลนิชา
อ่า
สวยครบเลยค่ะ
อยากรู้ว่าเวลาแบบเราเจอกันเป็นกลุ่มอะ topic ที่เราคุยกันอะเราคุยกันเรื่องอะไรบ้างทุกวันเนี้ย
เมาท์มอยเรื่องอะไร
เออ
เมาท์มอยเหรอแบบ
หรือเป็น
สมมติว่ากับแก๊งแบบนิชาแอปเปิลก็จะคุยเรื่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสิ้นปีเราจะต้องไปเที่ยวด้วยกันทุกปี ก็จะเริ่ม plan แล้วว่าจะไปประเทศไหน นะคะส่วนแบบของพิกเลตจะคุยแบบ สัพเพเหระ คุยทุกเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าส่วนตัวว่าเรื่องงานบ้างตอนนี้เป็นอิสระเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ตอนนี้ทำบริษัททำซีรีส์ค่ะเป็นของตัวเองแล้วค่ะชื่อ FRT Entertainment ค่ะก็เป็นบริษัทที่ทำทั้งซีรีส์ ต่างๆวายยูรินะคะแล้วก็มีศิลปินในสังกัดด้วย ตอนนี้ก็มีเกือบ20 คนแล้ว
ก็หมายถึงว่า
ซึ่งมาในงานนี้ด้วย
มุกเป็นเจ้าของเป็นคนดูแลอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มหรือยัง อะไรเออ
ค่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวเรื่องแรกค่ะ เรื่อง Rearrange ค่ะ ก็จะ on ช่วงเดือนสิงหาเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
อะไรก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นกับหน้าจอ
เออ
ลุ้นมากเอ้ยเดี๋ยวขอเอาน้องๆมาอยู่ตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวตอนท้าย
ตอนนี้เสิร์ต
เล่าตอนนี้พี่เดี๋ยวฝากเอาน้องๆมาหน่อย
อ่า
ได้เดี๋ยวใหม่
ขอบคุณค่ะฝากลูกด้วยค่ะ
feel มันเป็นไงพอมันเราเป็น
เออ
อีกตำแหน่งหนึ่งแล้วว่า
เอออีกบทบาท
เอ้ยตำแหน่งหนึ่ง
อีก
หนึ่ง
ก็คือชีวิตก็คือวัยกำลังจะ30ก็เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกแล้วค่ะ
บทบาทหนึ่งอ่ะ
เออ
ก็เหมือนแบบกลับไปเป็นแบบ เหมือนกลับไปเป็นเด็กที่เริ่มสร้างตัวใหม่ค่ะ
อืม
แต่ก็เป็นแบบบทบาทใหม่
อืมมันดูแลยาก
พอมาอยู่ใน part ผู้บริหารเราเครียดหรือเราต้องคิดอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
มันก็กดดันค่ะ เพราะว่า มันลงทุนเยอะด้วยหนึ่งแบบ
อ่า
สองก็คือมันทำงานกับคนเยอะ แล้วก็อนาคตน้องๆก็อยู่ที่เราเหมือนเราก็อยากให้
อืม
ทุกคนแบบได้ดีอ่ะ
อืมมันดูแลยากไหมคะทั้ง20กว่าคนนะพี่มุก
จริงๆน้องๆทุกคนแบบน่ารักค่ะเพียงแต่ว่าความกดดันมันอยู่ที่เราแหละว่าเราอ่ะจะ
อ่า
ทำออกมาได้ดีแค่ไหน เราก็อยากทำให้ดีที่สุดสำหรับน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราทำคนเดียวหรือว่ายังมี partner คนอื่นด้วย
มีหุ้นส่วนด้วยเดี๋ยวตอนท้ายเข้ามาลูกๆ
เอ
<laughs> มีหุ้นส่วนด้วยค่ะเป็นพุทธชินภัทรก็หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเป็นนักแสดงเด็ก
อ
เป็นนักแสดงเด็ก
อ่า
ใช่ค่ะที่ช่อง3เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็มาเป็นหุ้นส่วน partner กัน
อืม
เขาก็จะทำส่วน production เราก็จะเป็นแบบ บริหารคน
เป็นศิลปินไปดูแลศิลปินไป
แบ่งกันคนละส่วน
มาเดี๋ยวเชิญน้องๆเข้า
มาเชิญครับ
อ่ะลูกๆ
มาน้องรออยู่แล้ว
อ่า
เข้ามาหน่อย
เชิญเลยครับ
เข้ามาเข้ามาเรียงเรียงเลยไหว้พี่เขาลูกไหว้พี่เขาเออ
โอ้ ไว้สูงมาก
ไม่ ได้เดี๋ยววางไว้ก็ได้เดี๋ยว
ขอเออ
วางออกไป
อ่ะเดี๋ยว
แนะนำตัวเลยลูก
แนะนำตัวทีละคน
อ่า
อาจากฝั่งนู้นเลยครับ
อ่าฝั่งนั้น
สวัสดีค่ะคุณฝ้ายพลัง
ครับ
สวัสดีค่ะโอปอลกุลวิภา
สวัสดีค่ะมุกค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงลาลดาบดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุฑามาศกรวรวงศ์ค่ะ
น้องพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ มินเบนจนีค่ะ
เออ นี่ค่ะก็น้องๆทุกคน อันนี้จะเล่นเป็น Girl Love ค่ะ อันนี้ก็จะ on สิ้นปีหรือต้นปีหน้าค่ะ ก็จะเป็น Girl Love เรื่องเชนค่ะก็ฝากด้วยเป็นโรงเรียนหญิงล้วน มุกเป็นครูแล้วก็นี่เป็นนักเรียนทั้งหมดนะคะ
นี่คือแกะกล่องของทุกคนเลยใหม่
บางคนเล่นซีรีส์มาบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหม่ใหม่บ้านปั้นมือแล้วก็ค่อนข้างอยากให้มัน fresh ใหม่
อยากให้น้องสักหนึ่งคนเป็นตัวแทนฝากซีรีส์นี้
อ่า
ใครจะเป็นตัวแทนน้องวินไหมอ่ะ
เป็นตัวแทน
นี่ประธานนักเรียนของ MRT ของเรา
ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ได้ค่ะซีรีส์เรื่องนี้ ก็ฝากซีรีส์เรื่องเฉดด้วยนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็นมิติใหม่ๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนหญิงล้วน อยากให้ทุกคนฝากติดตามกัน เข้มข้นแซ่บแน่นอนค่ะ
ทีหนึ่ง
โอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยว insert เดี๋ยวให้เด็ก insert ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายที่เสียบอ่ะ insert ก่อนนะคะ
ได้เลย
รวม